พาหนักมากเลย
คนมัดสายหน้าอกมันตึงไง
สงสัยคนมัดสายหน้าอกตึง
Sorry ass DJ.
โยซับสวัสดีครับวันนี้ผมบังเอียดเซียนว่าบังนับทุกคนบังนับตามอนกยักษ์ไอ้หลาทุกคนนี่ตัวเติมแบบเราทุกคนดู
จ๊ะ
ตากล้อง
จ๊ะนี่รอยเหตุ
โยยนอด
นี้
เยวานกบังเอียดเลย ตัวนี้บังนับตามกี่วันครับบังนับบอกไปตากล้อง
3 วัน 50
7 วัน 50โหลบัตตายแล้วเดี๋ยวเรามาติดเชือกออกกันทุกคน เดี๋ยวหัวเราค่อยติดนะบังนับนะเราเทสก่อน
ใช่
มาดูกันว่า700 1,500ของบังนับจะขึ้นดีหรือเปล่า จัดไปผูกเชือกออกเราจะ
โอ้ยอย่ามากระโดดตรงนี้
ผูก เชือกออกให้ดูทุกคลิปเพราะว่าเผื่อคนที่ทำไม่เป็นนะบังนับเนาะ
ใช่เพราะว่ามันเลื่อนออกได้
เขาจะได้ทำได้ใช่ใช่
ผมยังมัดไม่เป็นเลย
ใช่เดี๋ยวมึงจะ ถ่ายทอดวิชาบังนับ700 1,500
ผมจะจำเอาไว้
ใช่เลย
เป็นบทเรียน
แล้วเราก็จะลืมไหม เดี๋ยวคนเราจะเจาะตรงนี้ก่อน นี่คือว่าวนกยักษ์ ใช่เพราะว่ามันยักษ์
มันหนับ
ของนี้ตัวจริงตัวจริงของนี้ ตาม700 1,500ดูเลยว่า
ข้างหลังนั้นต้องโปะนะไม่โปะไม่ได้เดี๋ยวมันขาด
1,500
ตรงไหนมันนับ
ที่มันเป็นรู
อ๋อใช่
ขาดเลยแหละนิดเดียวนี่ปุ๊บเออใช่รูเล็กๆนะ
ดูไหนดูนี่เหรอ ว้าบังนับเก็บหมดทุกรายละเอียดทุกคนเดี๋ยวมันยังไม่ได้เจาะรูมันทีทุกคน แต่กล้องถ่ายให้เขาดูเห็นเวลาตอนที่เราทำอันนี้ด้วย โอเคอก เพราะว่าบางคนเขาทำไม่รู้นะ เนี่ยมันเก็บผูกถ่ายให้ดูคือเราจะไม่บอกรายละเอียดเยอะแล้วเพราะว่าเขาจะได้รู้ได้หลายรอบ นี้เชือกเราก็เลือกเชือกที่ว่าตึงเปี้ย นี่คนนี่เห็นไหม ดึงเลยทุกคน เห็นไหม เห็นไหม แล้วก็อีกรอบหนึ่งทุกคน เห็นไหมทั้งสองรอบเห็นไหมทุกคนแล้วก็อีกเส้นหนึ่งทุกคน เส้นเดียวทุกคนเราครับผม
นี่อีกคนนึง
ใช่ ได้เลยจัดไปตัวนั้นเราต้องแก้หัวปีกไหมมึงหนับตัวนั้น
เดี๋ยวเอาไม่
หัวปีกมันคู่อยู่
ใช่ใช่มันงอมันหักตรงนี้ผม พองอแล้วมันหักเลยนะ
ไม่เราเปลี่ยนใหม่แบบเอาให้ตึงพันนู้นมึงหนับได้มาวันนี้ ได้มาวันนี้ขึ้นหัวแล้วตัวนี้จริง มึงเหยียดเทสแล้ว แล้วก็พังแล้วทุกคน เพราะมึงเหยียดสายหู มาทุกคนเจาะตรงนี้
สายพัง
สายพังหน่อยทุกคน
สายพัง
โอเค มา เจาะใต้ปีกเสมอนะเวลาเราทำเชือกออกนะ เพราะถ้าเราเจาะบนปีกมันก็จะไม่อยู่ใต้ปีกนะทุกคน ใช่ถูกไหมตากล้อง
อืม
ถูกไหมตากล้อง
อืม
เออ
อืม
ใช้เวลากี่วันผูกเชือก
700 พัน
700 พัน
เปลี่ยนจาก 3,800 เป็น 700 1,500ทุกคน เมื่อก่อนนี่ 3,800 750
นี่เท่าไหร่2 เมตรนี่2 เมตรเท่าไหร่
ใช่2.70 เมตร เท่าไหร่บ้างครับตอนนี้
ใช่ครับ2 เมตรกว่า
ใช่ไหม
2 เมตร 56
เห็นไหมชงไม่น่าแล้วเปลี่ยนของเงี้ย70แล้ว ของเงี้ย700ก็น่านะมึงนะ
อย่าไม่ให้บังเอียดถูกนี่
เออ
65กับ7 70มันก็ไล่เรียงกันแหละ
ไล่เรียงเลยนะ
ใกล้กัน
แต่มึงนับจะได้มันเขียน300เลยทุกคนเลยหยาบเลย โอเคทุกคนไปต่อ นี่คนเราต้องพลิกวันนี้และเยงมือเข้าไปล้วงมันนี้มันจ้ะ
300นั้นค่าที่เอานิ้วไปกดตัวระ
อ๋อกดโทรศัพท์โอ้สุดยอด ค่าเข็ดนิ้วไหมเนาะอ๋อตู้หยาบทุกคน700ปัญหาของทิ้งหน้ากดบ่อยๆไว้วันนี้ไว้
ค่าเข็ดนิ้วไหม
กดทิ้ง300กดทิ้ง300ทุกคนเลย โอเคนี่ ทุกคนดู
ลมไม่มีดิแต่ว่า
ดูไว้มึงนับมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ตัวนี้
2 เมตรเท่าไหร่นะ665
เท่ากับทองเลย96
96%
96% ของแท้
ยืนเลยก่อน
เดี๋ยวผมโปะข้างหลังตรงนี้บางเอียด
อ๋อโปะเลยมึงนับมึงว่าขึ้นแน่มึงนับตัวให้ด้วยนะ
กับว่าบางเหยียดตรงกลางปีกแรงเหยียด บางเหยียดเล็กกว่าเลย
ไม่ได้2 เมตรจริง2 เมตรจริงคนเพราะบางเอียดนั้นสูง189
2 เมตร
189
2 เมตร 50
สูงว่านาวินหินหนึ่ง
สูงกว่านาบินอีก
ถ้าต่อยกับนั้น
โอ้ย
โอ้ยว้าวดีเฮ้ยว้าวจุฬานใครทำมึงนับ
โอ้ย
อยู่ร้าน
ขึ้นดีเราดู
ของเด็กมันขึ้นดีแล้ว เรามาลุ้นตัวเดียวว่านกนี่
มา
ขึ้น
เยี่ยมากวิ่งเอง
ยังรุ่นขึ้นเลยวะนะ
ฮะ
วิ่งเอง
เดี๋ยวมึงวุดวิ่งไปเป็นหลาไม่ได้มันจะพัง
ลมอยู่นู้นใช่ไหมบางเอียด
ใช่ถูกต้องมึงนับไปงั้นเลย
เราไปตามบางเงี้ยไปเล่ตามบางเงี้ยไปเล่
ไปก็ตามมาดิ
อ๋อต้องตามกันนะ มืออาชีพที่คีบกุ้งอยู่ริมถนนมืออาชีพที่คีบกุ้ง
อะไรนะ อ๋อ มืออาชีพขี้กุ้ง
ใช่
พาไปไกลๆเลยมึงนับ
ไกลๆเลยอย่างเงี้ย เงียบว่าขึ้นไหม เอาเงียบ
ขึ้น มึงนับพอก่อน เทสเลยก่อนว่าขึ้นดีไหม
เดี๋ยวถอยหลังไปเลยเมียใจเย็น
ฮะ ถอยไป
อ้าว
เรียบเบิ้ล ลากขึ้นตรงเลย ลาก
มีลมไหมบางอย่าง
ลาก ลากพาแข็งนอด
มีลมไหมเมีย
ไม่รู้แต่พาแข็งนอด ลาก พาแข็งนอด มาดู ตากล้อง
บังเอียดปรับขึ้นเลย เออ
ลองเก่งหน่อยทุกคน ขึ้นดีนะบ้างนะเบอร์
บังเอียดเขาจับ
พอเก่งครับจริงถ้าตกลมนะ
บังเอียดไม่อยู่
มึงนะเบอร์มันไม่ตกลมที่เดียว ขึ้นมึงนะเบอร์ ฮะ งอนขึ้นเลยนะ ใช่ พาหนักมากเลย
คนมัดสายหน้าอกมันตึงไง
สงสัยคนมัดสายหน้าอกตึง เดี๋ยวเราให้มึงนับวิ่งแล้ววะนะ เดี๋ยวเราบนใหม่เราบนปล่อยยาวเร็วนะนะ น่ะ
ไม่ล่มเลย
ต้นไม้เอาลงมาเลย
นี่ทุกคนมองอย่าสาวให้ดูก่อนปีกร้อยนะตอนนี้นะเออ
เดินมาเลยสาวถึงมือ
ถึง ขึ้นร้อยนะเออ
ดูอ่ะนุ
ตากล้อง
ตากล้องไปตั้งเก๋เลยตากล้อง
มัน เจ็บ
ถึงมือไหม
เจ็บไปดูน้ำก่อน
ดูถึงมือ
โอ้ไหมอ่ะ
จับเลย
ถอยหลังลงมาแล้ว
พี่ฟางมาตรงนี้
ได้จะไป ได้เราบนเลยที่เลยวะนะ
พี่ฟาง
ถึงมือไหม
มานี่เลย
นี่แหละมันเป็นนี่นะมันโรยเลย ขึ้นตรงเพลง
พี่ฟางมาตรงนี้เลย ไม่ยาก
ถึงมือโตเลย วับ วับ ถึงมือเป้ง
เดี๋ยวเราจะให้ วิ่งใหม่สักทีเลยเผื่อว่ามันติดลมมึงหนัก
ไปเลยวิ่งไหมรักทีเลยดัง
นะนะ เราเผื่อว่ามันติดลมมึงหนัก ขึ้นเลยนะ ถึงมือเลย
ขึ้น ทีเดียวขึ้นเลย
มันเดียวขึ้นเลยเดี๋ยวมันไปก่อน โอเคมันหับได้ไป ตอนนี้ไปยาวเลยนะ
เราไปอยู่ตรงนู้นวะ
ไป มึงนับว่าเราภูมิใจรอบนี้มาดูทุกคน ถ่ายเกือบขาดเดี๋ยวนี้ได้เลย นี่ เดี๋ยวนับเดี๋ยว มาดูทุกคนถ่ายเกือบขาดเดี๋ยวมาไหนมึงนับมาเร็ว นี่ นี่ ไม่รู้โดนอะไร ไม่รู้โดนสายใครนี่
ใช่อื่น
เดี๋ยวมันนับไม่รู้มันโดนสายใคร
มันอยู่ไหน
เอาไม่ปื้อ
ปล่อยมันไป
ปล่อยมันไป
เดี๋ยวมันอยู่ไปสีฟ้าเว้ยฮะไปสีฟ้าเว้ย
เดี๋ยวนับเดี๋ยว
ตอนนี้บังเอียดวิ่งขึ้นนู่นเลยนะ
ได้เราวิ่งจริงเริ่มนะพาไป
นู่นมึงเอาพาไปสู่นู่นเลย
พาถึงยอดปลายเลยมาเริ่มนับ ต้องถ่ายดีนะถ่ายไหม
ถ่ายอยู่นี่เลย
ดีมาก พาไปนับวิ่งรอบนี้ของจริงเลย มาลงวังมาเร็วมานับต้นกล้วยเร็ว มาต้นกล้วยเร็วนับ ไปจริงเนาะ ไปจริงเนาะ โอ้หยาบ โอ้ หยาบ ตากล้องซูมไป
ซูมแล้วซูมนี่
รอ สุดยอดแล้วมึงหน้าปาไป พอยัง พอไหม พร้อมเลยบอกนะ รอลมก่อนไหม เตรียม ปืน ว้า
ไม่ขาดด้วย
ขึ้นดีทุกคน
หวานเจี๊ยบเลยนะบังเอียดนะ
หนักด้วย นู่ทุกคนนู่ตากล้อง นี่
แมวแมวแมว
ผ่านมึงนะผ่าน
10 นาทีแล้ว
มึงจะโดนลมเลยมึง
โอ้ย
ผ่านมึงนะผ่านผ่าน แทงดิ ขึ้นดีมึงนะเบอร์
ดูถึงมือไหมครั้งแรกถึงมือครั้งสองน่าจะไม่เหลือ
ถึงมือทุกคน
มาบางก่อนเอง
ว่าจบ
มืออาชีพ
ยักษ์2.70 เมตร
เดี๋ยวขอเป็นลมแป๊บ
ไปเลยในคลิปยาวได้
หนักเกิน
บ้านเด็ก
พอก็แรกก็เชียร์แล้วไปเลยคลิปอื่นจิ๊บไปไปจะไปจุด